สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่วัดไร่ขิงนะฮะ มาไหว้พระแล้วก็มาทำบุญ มาเวนดี้ให้อาหารอะไรคะ ให้อาหารอะไรคะ อาหารปลา
น้ำดูดนม
<laughs> ปลาเต็มเลย ตอนนี้ทุกคนก็มาให้อาหารปลากันเต็มเลย <laughs> ปลากินไหมคะ ไม่กินเลย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันแถวนครปฐมนะครับ ว่าจะไปเดินตลาดอะไรนะ ตลาดดอนหวายเหรอ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาดดอนหวายกันนะฮะ <laughs> เราเจอโกโกวานะฮะ <laughs>
ปลาไปดูปลา
ว้าว เดี๋ยวเราจะไปดูปลาในแม่น้ำต่อเลย
ปลาในแม่น้ำสิ
แอลลี่ แอลลี่อะไรฮะ Elephant เรียกว่าอะไรคะ
Elephant.
ว้าว very good อะไรคะ Cow อันนี้อะไร Buffalo Buffalo
Buffalo. Tail.
อันนี้อะไรคะ ตัวสูงสูง
Deer.
เก่งมากๆ อันนี้อะไรเอ่ย
จีอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรเนี่ย น้องดูดิ
ที่อะไร
Yeah.
ยีราฟ <laughs> ทูจ้า คุณปู่ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีคะ Tiger วู้
Which one?
ซีอะไร
Yeah.
Zebra
Cow.
Cow Girls ว้าว
อะไรคะ
Red.
ฮัลโหล
Red.
Elephant
Very big
Elephant. Elephant.
ตอนนี้นะครับที่วัดไร่ขิงเขาก็ปูหญ้าแบบอลังการเลยทั้งวัดนะครับ สวยงามมากครับ ก็ร่มรื่นครับสำหรับให้พุทธศาสนิกชนมาทำบุญกันนะครับ
Where is Where is Oh, dolphin.
What dolphin color?
King.
Pink เก่งมากเลย เราก็มาไหว้พระเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นยักษ์นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้แล้วก็จะรวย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 นี่ก็จะเป็นคาถานะครับ ก็ขอสวดมนต์เผื่อทุกๆคนด้วยนะครับ อิติปิโสภควานี้นะครับ เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับ ที่วัดไร่ขิงนั่นเอง นี่ครับคุณแม่ก็กำลังไหว้พระเวสสุวรรณอยู่ นี่นะครับ แต่เราก็จะไปกินข้าวกันแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ เราก็ เดินออกมาข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแล้วนะ หิวข้าวกันตั้งแต่เช้าเลย ไปแล้วนะครับ มีความสุขมากๆนะ ขอพรพระเผื่อทุกๆคนแล้วที่เรารู้จักนะครับ สวัสดีครับ